ทำไมหน้าตาไม่ค่อยสดใสเลยล่ะครับ เมื่อคืนคุณนอนไม่หลับเหรอ หรือว่าเตียงแข็งไป แต่ผมว่ามันก็ออกจะนุ่มนอนสบายดีนะ หรือว่า อย่าบอกนะว่าคุณกรณ์ยัง
ฉัน ยังใจสลายอยู่
ว่าแล้วเชียวโธ่นี่คุณยังน้อยใจเรื่องของสองคนนั้นอยู่อีกเหรอ
ก็ป๊าป๊าอุตส่าห์ชวนมาเที่ยวทะเลฉลองวันเกิดด้วยกันทั้งที แต่ลูกๆดันปฏิเสธได้ลงคอ
เพราะคุณกันติดงานสำคัญที่ขอนแก่น ตัวเองเป็นคนส่งลูกไปเพราะจำวันเกิดตัวเองไม่ได้แต่แรกแท้ๆ แล้วคุณการก็มีทริปทัศนศึกษากับโรงเรียนของยายหนู เรื่องแบบเนี้ยมันเลื่อนได้ซะที่ไหนกันเหรอครับ
ฮะ
ไม่ใช่ทุกคนไม่อยากมาฉลองกับคุณสักหน่อย
ไม่รู้แหละใจคนเป็นป๊าป๊ามันเจ็บปวดใช่สิฉันมันหัวเน่าเด็กๆคงมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่างานวันเกิดของตาแก่ เดี๋ยว นี่เธอมาจับหัวฉันทำไม
ผมจะดูว่าหัวคุณล้านเป็นขุนช้างไปแล้วหรือยัง ถึงได้ขี้น้อยใจขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวเธอ ผมฉันยังดกดำดีถึงหลายเส้นจะงอก ว่าแต่ เธอออกไปไหนมาเนี่ยฮะ
ผมให้พี่คินขับรถพาไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดปลามา แล้วก็มีเนื้อหมู ผักกับพวกเครื่องปรุงด้วย เอาไว้ทำบาร์บีคิวริมหาดกินกันไงครับ
เยอะขนาดนี้เลย กินก็แค่สองคนเนี่ยนะสมบัติ
แล้วอยู่ๆทำไมก็ขี้สงสัยขึ้นมาแล้ว คุณกรณ์นะคุณกรณ์ ก็ของมันราคาถูกนี่ครับ ผมก็เลยซื้อเพลินไปหน่อยอะ แล้วก็ถ้าเหลือก็แบ่งให้พี่คินกับกาดคนอื่นๆกินก็ได้
เหรอ
ใช่ นี่คุณดูสิ กุ้งตัวเบ้อเริ่มแถมยังสดขนาดเนี้ย หาที่กรุงเทพราคานี้ไม่ได้หรอกนะครับ ไหนจะปลาหมึกอีก แล้วก็ คุณกรณ์แปรงฟันหรือยังเนี่ย ถ้ายังก็ห้ามจูบนะครับ
เฮ้ยเธอนี่มันไม่โรแมนติกเอาซะเลย
ผมยอมเป็นคนไม่โรแมนติก ดีกว่าจูบกับขี้ฟันคุณ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว งั้นช่วยกันเอาของเข้าตู้เย็นก่อนเถอะแดดตอนสายยังร้อนขนาดนี้ให้ออกไปปิ้งบาร์บีคิวตอนเนี้ยเธอกับฉันได้ไหม้แทนกุ้งบนเตากันพอดี ส่วนมื้อเช้าสั่ง room service กันมาดีไหม หรืออยากให้ฉันทำให้ แต่ถ้าอย่างหลังเนี่ยเธอได้กินซีฟู้ดทั้งวันจนหน้าเหมือนปลาแน่
งั้นสั่งเอาเถอะครับ ผมว่าเก็บท้องไว้กินกุ้งกับหมึกตอนเย็นทีเดียวเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฉลองวันเกิดคุณกันนะครับ
ก็ตามใจเธอตลอดอยู่แล้ว
แล้วนั่นคุณกรณ์จะไปไหนนะครับ ทำไมทิ้งผมให้เก็บของเข้าตู้เย็นคนเดียวล่ะ
จะรีบไปแปรงฟัน แล้วเดี๋ยวฉัน จะได้กลับมาจูบอรุณสวัสดิ์เธอไง
คนอายุมากขึ้นนี่เขาไม่ได้ฮอตน้อยลงเหรอ ทำไมคุณกรณ์ของผมถึงได้ฮอตขึ้นทุกวี่ทุกวันแบบนี้ล่ะ ใจสมบัติมันรับไม่ไหวแล้วนะ
เชื่อพี่กันดิเซอร์ไพรส์กลับปาบ้าง ชอบมาเซอร์ไพรส์ลูกอยู่นั่นแหละ แบบนี้มันต้องโดนเอาคืน
จะดีเหรอ แล้วถ้าปาน้อยใจจะร้องไห้ขึ้นมาทำไง ปายิ่งแปลกๆคนอยู่ด้วย
นั่นสิครับ ผมว่า
ลำบากน้องการต้องอัดวิดีโอเก็บไว้ล้ออีกอะน้องเอาได้คนน้องเอาได้คน
เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นสิครับเด็ก
แบบนี้แหละนะ ถ้าไม่มีพี่สมบัติช่วย พวกเราสองคนก็หลอกปาไม่สำเร็จแน่
คุณกันไม่ต้องมาทำตาแป๋วอ้อนเหมือนตอนยังเด็กเลย เฮ้ย ก็ได้ แต่ถ้าโดนงอนต้องช่วยกันง้อด้วยนะครับ
เย้ ว่าแต่ พี่สมบัติเตรียมของขวัญอะไรไว้ให้ป๊าเหรอ ไหนขอน้องการดูหน่อยสิครับ
คือ เรื่องนั้นมัน
มัน
ไม่บอกหรอกครับ ชอบเรื่องสะใภ้กันนักไม่ใช่เหรอ
เอา
เอ้า ได้ไงอะ
ได้ไงอ่ะพี่สมบัติ
พี่สมบัติ